แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกทุกท่านเลยค่ะเด้อพ่อได้ป่าได้ปนอยู่เนาะค่ะเนาะสำหรับ ฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยพามาตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ มานบ่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ แตก แตกสามรอบเด้อท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวมหนูน้อยแตกสามรอบ สามตัวแตกพร้อมเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้สามตัวแตกศูนย์หนึ่งแปดแปดหนึ่งศูนย์นะคะ รอบ VIP รอบ VIP ท่านผู้ชม เด่นศูนย์กับหนึ่งนะคะวิ่งรูดหนึ่งมาตามนัด กาชาดท่านผู้ชม กาชาดบ่ทันมาเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าเฝ้าลงเด้อค่ะเด้อรอบกาชาด พิเศษ แตกไปที่ศูนย์สาม เจาะบ่แตกไหมท่านผู้ชมแอดมินน้อยเจาะเข้าป่าเข้าดง ฮานอยมัดรวม สิบห้าคู่วิน บ่ผิดหวังเด้อท่านผู้ชม สิบห้าคู่วินได้ตังแน่นอนได้แล้วคือหยุดเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้ แตกสามรอบท่านผู้ชม พิเศษศูนย์สามปกติ สองสาม เข้าไปที่สองสาม VIP ศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งสามตัวแตกนะคะ มานบอท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ฮานอยมัดรวม แอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้บ่ได้ว่างฮานอยพอเสียงเงินท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่อยากได้แนวทางของพอเสียงเงินเนาะค่ะเนาะ ต่อไปนี้หนูน้อยบ่ได้ว่างแนวทางพอทางช่อง YouTube แล้วเด้อค่ะเด้อ ท่านใดอยากได้แนวทางพอเสียงเงินเข้ากลุ่มพอเสียงเงินเด้อค่ะเด้อตอนนี้พอเสียงเงิน ตั้งกลุ่มให้เข้าฟรีแล้วท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ หนูน้อยกับพาพ่อแม่พี่น้องเข้ากลุ่ม สามสิบกว่าคนแล้วท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจจะเข้านำหมู่เนาะค่ะเนาะ สำหรับในกลุ่มนั้นท่านผู้ชมบ่แม่นห้องรวมเด้อค่ะเด้อ เป็นห้อง ของพ่อเซียงเงิด ในห้องนั้นจะมีแนวทางตัวเลขของพ่อเซียงเงิดทอนั่นเด้อค่ะเด้อบ่มีของไผแจม จะมีฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาสำหรับฮานอยของพ่อเซียงเงิดตารางเดียว แทงได้ทั้งวันเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากจะได้แนวทางของพ่อเซียงเงิดเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์บ่เสียเงินเด้อท่านผู้ชม เอาคลิปนี้มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะเข้ากลุ่มฟรีเด้อท่านผู้ชม เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ หากท่านใดที่ได้โชคกับพ่อแล้วเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมค่าครูเด้อค่ะเด้อค่าครูค่าน้ำชากาแฟให้พ่อนำเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะแนวทางฮานอยมัดรวมแอดมินหนูน้อยนะคะ ประจำงวดวันที่สิบแปดทับสี่หกสิบแปดนอยมัดรวม เลขเด่นจับวิน วันนี้นะคะ สี่ห้าสองสามแปดเก้าเด่นสี่กับห้านะคะ วิ่งรูดปันเจาะ วิ่งรูดปันเจาะห้านะคะสิบห้าคู่วินสี่ห้าสี่สองสี่สามสี่แปดสี่เก้าห้าสองห้าสามห้าแปดห้าเก้า สองสาม สองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้า และแปดเก้านะคะ เด่นสี่กับห้าวิ่งรูดฟันเจาะห้านะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะ เมื่อวานนี่เจาะบ่แตกท่านผู้ชม ทั้งๆที่เลข เข้าสามรอบ เจาะบ่แตกจักคู่ มื้อนี้หนูน้อยสิเจาะ แบบนี้เด้อท่านผู้ชม หกคู่เด่นเน้นเจาะห้าสอง ห้าแปด สี่สามสี่เก้า เน้นใส่ประจำวันเลยท่านผู้ชม สี่สามสี่เก้า สามแปด สองเก้า สองคู่วัดใจ ห้าแปด และสี่เก้านะคะ เอาท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอแล้วค่ะเด้อเด่นประจำวัน ชนห้า ชนสามแล้วก็ชนเก้านะคะ เด่นประจำวันชนห้าชนสามชนเก้านะคะ ต่อมาชุดสามตัวเด้อท่านผู้ชม เมื่อวานสามตัวแตกเด้อท่านผู้ชม พอได้ป่าได้ปนอยู่นะคะเนาะคุณพ่อคุณแม่สำหรับฮานอยมัดรวม ชุดสามตัวพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้เฮงๆปังๆ ทุกทุกท่าน คลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ